สำนักงานประกันสังคมจังหวัดจันทบุรีร่วมกับบริษัทบุรพาคอนกรีตแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัด จัดโครงการให้ความรู้ด้านการประกันสังคมแก่แรงงานต่างด้าวเรื่องสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายแรงงาน ที่ห้องประชุมบริษัทบุรพาคอนกรีตแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัด นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการให้ความรู้ด้านการประกันสังคมแก่แรงงานต่างด้าว พ.ศ. 2566 ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับบริษัทบุรพาคอนกรีตแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดจัดขึ้น สืบเนื่องจากปัจจุบันแรงงานต่างด้าวเป็นกำลังแรงงานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ สำนักงานประกันสังคมจึงให้ความรู้ในการคุ้มครองแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในระบบของสำนักงาน เช่นเดียวกับแรงงานไทย ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีมีแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในระบบของประกันสังคมตามมาตรา 33 รวมทั้งสิ้น 3,235 คน แรงงานไทย 26,589 คน จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับการคุ้มครองตามสิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง เข้าใจในคุณค่าของการเข้าสู่ระบบการประกันสังคม และให้ความคุ้มครองเสมอภาคตามหลักการประกันสังคม สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่ 6 ด้าน การสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการ สอดคล้องกับแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ การบริการประชาชน และประสิทธิภาพภาครัฐ สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการสำนักงานประกันสังคมยุทธศาสตร์ที่ 3 การเพิ่มประสิทธิผลในการสร้างและเข้าถึงหลักประกันสังคม ให้แก่แรงงานทุกกลุ่มทุกวัย โดยการจัดอบรมครั้งนี้ มีแรงงานต่างด้าวที่ทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทบุรพาคอนกรีตแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดรวม 40 คน ร่วมรับฟังข้อมูลครับ